อ้าว สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้อยู่ Coss Moss อีกแล้วนะอุ้ยตายแล้วดิฉันกลับมาทำคลิปแล้วค่ะคุณขาแล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับการีนาอัลดอนนะคะ ซึ่งคุณพระคุณเจ้าช่วยจากที่เกม กว่าจะเปิดนะคะก็คือรอมาประมาณ200ล้านปี ซึ่งตอนนี้เกมได้เปิดOpen Beta เป็นที่เรียบร้อยแต่เปิดพรุ่งนี้นะแต่เปิดวันนี้ตอนประมาณบ่ายสองนะคะ ซึ่ง วันนี้ที่ฉันอัดที่อัดนี้ก็คือวันที่20อะไรวะที่ฉันงงแต่เอาเป็นว่าเปิดพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้ที่ฉันก็อยู่ในเซิร์ฟที่แบบสร้างตัวละครเนาะยังเข้าเซิร์ฟเล่นจริงบ่ได้ มาแต่วันนี้เราจะมาสร้างตัวละครก่อนเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะดู stream เกมเนี้ยก็บอกคอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะเดี๋ยวดิฉันจะมาเอาออนบล็อกนี้ค่ะ หรือว่า เราเป็นสาวแบบ เราเป็นสาว สายแบบฝรั่ง หรือเป็นสาวหมวยดี ไม่ได้นะเราต้องสวยแล้วแบบสาวสาวแกร่งอะไรอย่างนี้ วิ วิ อีดอก สวยวิอันนี้ไม่ไหว อุ๊ย อันนี้ก็ได้อยู่นะ แต่เราจะขอดูบล็อกหน้าก่อน อุ๊ยอันนี้ก็ แต่ดิฉันชอบหน้าทรงเนี้ย เนี่ยแหละ แล้วก้าวผมสวยผมคืออะไร เอาอันนี้ค่ะเอาอันนี้เลย เนี่ยอีดอกดูสิมาต่อไป อุปกรณ์ อุ๊ยตาย นี่คือมึงเอาชีวิตรอดจากซอมบี้จริงปะเนี่ยฮะมึงมีอุปกรณ์ด้วยเหรอ ดูฉากหลังเป็นสีชมพูต้องสีชมพูเท่านั้น หล่อนดูเถอะ เอานี้ดีกว่า ขนาด คืออะไรอ๋อความขนาดตัวเราตัวเล็กค่ะเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กเปราะบางเนาะ ตามนี้นะหน้าบล็อกนี้เดี๋ยวเรา ไปต่อกันเลยค่ะ อันนี้เราแต่งหน้ากันก่อนนะคะ หน้าผากจริงๆเราไม่ค่อยมีอะไรต้องแต่งอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาก็แต่งมาให้เราสวยอยู่แล้วแต่เรา เนื่องจากว่าเราก็ไม่มีความสามารถด้านการแต่งหน้าตัวละครเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ก็จะไปไวนิดหนึ่งเอาตรงนี้กรามเนาะเอาเก็บนิดนึง นิดเดียวแหละนิดเดียวพอ ซ้ายขวาว้ายไม่ได้เก็บ เข้าไป หน้าเราเป็นรูปไข่ แล้วไหนอะอันนี้เหรอ ได้อยู่นะ เอาสิผู้เชี่ยวชาญเหรอ ระดับคิ้วคิ้วใหญ่ อันนี้คือ อ๋อ เพราะคิ้วคือมงกุฎของหน้าค่ะ เอานี้ดีกว่าลบ ปัว ลดนะ ได้อยู่ดวงตา ไม่เอาเอาห่างไว้ก่อนเอาที่แบบปกติเมื่อกี้ มาว่าสวยแล้วนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ซ้ายดีกว่าคืออะไรอ๋ออันนี้คือความชิดของตาเนาะ หน้าหลังคืออะไรวะ ไม่ได้เหรอมันได้ขนาดนี้เหรอมันไม่มีแบบมุมความกว้างของดวงตาเหรอ จมูกดีแล้วจมูกสวย ปาก เราขอ เดี๋ยวแป๊บนึงปากเราขอนิดเดียวว้าย ดอกตกใจค่ะตกใจค่ะตกใจ หน้าหลังคืออะไรอ๋อรักยิ้ม ไม่ใช่เหรอ งั้นเราเอาเท่าเดิมก่อนความยาว วิ อีดอกหน้าหวานขึ้นเลย มาค่ะ เพราะคิ้วคือมงกุฎของหน้า อุ๊ยตาย สาวหวานขึ้นมาทันตาเห็น แป๊บนึงนะ เราจะต้องการคิ้วแบบ natural look ค่ะ อีดอกคิ้วก็จะเยอะไปไหนเนี่ยฮะ อุ๊ย อันนี้นะดูเป็นสาวอ่อนโยน เข้มดูไหม เอานี่ไหม เนี่ยแหละเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับสีคิ้วเอา เดี๋ยวเราค่อยไปเลือกสี แต่เราต้องเลือกสีผมก่อนไง Eye shadow อ๋อ อุ้ยตายแล้ว มีเปล่งประมีประกาย เออ เอาเสเราจะแต่ง สียอดนิยมมีไหม วิ มึงเขามี reset ให้เลยลดเวอร์ งั้นเราจะเป็นแบบสาว ไอ้นี่เนาะ เอาสีอะไรเดีย วิสีนี้แหละเข้ากับดวงตาของเรา เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนสีดวงตาใหม่ เอานี้แหละ hair shadow ความมีตัวของสีคืออะไร อ๋อ นี่ไง ระยะ วิ มีความกว้างด้วย เปิดตัวจริงวันที่ 29 เออ อ๋อ แสดงว่าวันนี้วันที่ 28 โอเคค่ะ ช่างมันก่อนเนาะ อายไลเนอร์ ไม่ต้องมีอายไลเนอร์หรอกเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอาอายแชโดว์ให้มันแบบเบาๆกว่านี้ก่อน เพราะว่าเราแบบเป็น natural looks เท่า เราเน้นอ่อนๆ เพื่อความแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ขนตา ขนตาขนใจ เอาแค่นี้พอไหม เอาสั้นๆเนาะ เพราะว่าเราต้องการ แบบ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เข้าใจแล้ว เราต้องการที่แบบเราเป็นสาวแบบ เด็กสาวบริสุทธิ์ เออ เอาเส ประกายตาคืออะไรอะ อ๋อเนื้อประกายข้างในตาเนาะ แต่ฉันอยากให้มันตาโตกว่านี้ขัดใจจังเลย อุ้ย อันนี้มันเหมือนไม่ค่อยไอ้นี่เลยเนาะ งั้นมอนเอาอันนี้ดีกว่า นี่ค่ะดิฉันเอาอันนี้ มันจะได้ดูเหมือนแบบแววตาเรามีอะไร มันก็ดูมีอะไร คอนแทคเลนส์ อุตตะ เราจะเป็นเหมือนแบบ feel เจ้าหญิงหิมะ หิมะใจ นี่คืออะไรอะ แต่ว่าคอนแทคเลนส์มัน อุ้ยแต่อะไรมี AI ตาด้วย แต่เดี๋ยวเราอยากได้ทำ ไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์ไหม นะ ไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์แล้วอะ โอ้ แต่งหน้าแต่งตัวนี้ก็ใช้เวลานานนะ เอาจริงๆ แต่ว่าเรื่องจากว่าเราเป็นคนที่แบบไม่ได้ค่อยแต่งหน้าแต่งตาไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนาะก็มันก็จะสบายเรานิดนึง เอาวันไหนดีอะนี่ก็เลือกม่านตาอยู่นะเนี่ย เอานี้แล้วกันเนาะ ดูเป็นธรรมชาติที่สุดแหละ เอาสีดูซิมันมีสีอะไรดูมาอะไรเป็นฉันบ้าง อุ๊ย อุ๊ยตายแล้ว อันนี้สวยนะ และดูแบบเหมือน feel แบบสาวหน่อย เอาตามนี้แล้วกันเนาะ ขนาดเลย เนี่ยแหละ เออ เพราะว่าดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ ไม่มีเนาะช่างมันเถอะ โอ้ย
ทำได้หมดเลยนี่ว่า
ใช่ เราแต่งหน้าจัดเต็มมากเลยนะคะคุณ ทั้งขนาดที่ถึงขั้นที่
แล้วไอ้ที่ว่าอ๋อนี่ก็ปากก็น่าจูบเออ แล้วยังไงต่อ
อุ๊ยสวยแล้วนะ เออ natural look เนี่ยแหละ
อ่ะโอเค
อีโดกเหมาะสม แต่ว่าเขาไม่ให้มีแต่งไอ้นี่เลยเหรอ แก้ม อ๋อ นี่ไง อุ๊ยแต่แล้วยังไม่หมด สีผิว มันยังขาวได้กว่านี้อีกเหรอเนี่ย อุ๊ยแต่ฉันชอบสีผิวนี้จัง ดูธรรมชาติดี เห็นไหมว่าเหมือนฉันไหม แต่ขาวไปก็ มันดูความเกินความเป็นจริงไปหน่อยเนาะ ฉันว่าเอาอันเนี้ยแหละ สวย อุ๊ย มีอายุด้วยเหรอ อุ๊ยลดเนาะ เราอายุเด็กสุดเลยค่ะ เพราะเรายังถือสาวความสาวอยู่นะ อุ๊ย โอ้ รู้สมจริงนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันปรับที่หลังได้หรือเปล่าอ่ะ แต่ว่าเราเอาออกก่อนเพราะว่าเรา อีดอกเราเน้นขายสวยค่ะ งดขายขำ แต่ที่เขาแปลงแก้ไหมก็สวยแล้วนะ ว่าไปได้ contour หมดอย่าง ไฮไลท์ อุ๊ย อีดอก อุ๊ยตายแล้วดูธรรมชาติมาก ความสวยนะน้องนะ รอยสักไม่เอา ไม่เอา no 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 อีดอกตรงนี้แหละงานยากและทรงผม กระเทยอยู่กับทรงผมนี้เป็นชั่วโมงชั่วโมง อุ๊ยแต่อีดอกทรงนี้ก็เลิศอยู่นะ อ้าว หน้าหมา ผมสั้นไม่เอาทรงเดิม อุ๊ย โอ้ my god คุณหนูลูกคุณมาค่ะคุณค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ แกะเนาะ อุ๊ย อีดอก แอชลี่มาก อุ๊ย อันนี้ก็สาวบ้านเกิน อุยตาย อุยตาย ฉันตอนนี้สองจิตสองใจแล้ว ระหว่างอีลูกคุณหนูกับทรงนี้ อันนี้ก็จะดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะดูเด็กนิดนึง เอาไงดีอ่ะ มีทรงอื่นไหม อุ๊ย อันนี้ก็หวานนะ เกาหัวเลยเนี่ย ยิ่งเลือกยิ่งยาก ไหนลองดู Natural Look เลยรวมสิ อันนี้ก็ดูเป็นสาวแกร่งเนาะ โอ้ย ทรงเนี่ยพอเวลากระเทยอยู่คู่กับทรงผมเนี่ยนะ อยู่ไปเลยค่ะเป็นชั่วโมงชั่วโมง เอามันจะเปลี่ยนได้ไหมอ่ะฉันไม่รู้อ่ะ เอาแต่เอาอันนี้ละเนาะเรามาขายสวยไงเพราะฉะนั้นเรา เอาอันนี้ค่ะเราเลือกแล้ว โทนสีผม เราก็ต้องเอาเนื้อ undertone ตามผมของตัวเองนะคะคือผมน้ำตาล อ่อนๆนิดนึง แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันเข้มขึ้นนิดนึง ไล่สีผมคืออะไรอะ ไล่สีผมคืออะไร โอ้ โอ้ตายแล้ว ไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์ผม สีอะไรดีอะสีชมพูไหม เราชอบสีชมพูสีแดงสิ สีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงิน ไอ้ดอกวิตายแล้วเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสีผมแป๊บนึง สีน้ำเงินอุ้ยสีเขียวตายแล้ว อ้าว สีม่วง ลด งั้นเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูก่อนนะคะคุณ สีชมพูอ่ะเอาเฉดนี้อันนี้มันเฉดม่วงอ่ะ โอ้มันก็จะเข้าสู่ช่วงไอ้นี่แหละ โอ้ย แต่งสีผมนะคะคุณผู้ชมก็อยู่กับฉันไปก่อนนะคะจนถึง เสร็จคลิปเลยนะคะ <laughs> เพราะเนื่องจากว่ากระเทยเนี่ยเวลาเลือกสีผมนะคะก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควร มีแม่ออกสีชมพูไหม เออเนาะ ได้อยู่เอาแบบสีหวานๆเพราะว่าเรา เป็นสาวหวานไง เพราะว่า undertone นี้ก็สีน้ำเงินหน่อยเฮ้ยสีฟ้าเป็นยังไง อุ้ยสีเขียวไงเป็นมิสซิลิ สีเขียวเอาสีเขียวนะคะสีเขียวค่ะระยะคือ โอ้ my gosh เนี่ยแหละแต่ฉันอยากได้สีชมพูไงมันไม่มีสีชมพูแบบแป๊ดๆบ้างเลยเหรอ ไม่มีเหรอ โอ้มีสีม่วงอะ วิ ดอกสีฟ้าก็เลิศนะ มันมี อยากได้สีบรอนซ์จังเลย มี original bronze ไหมคะ เอาสีนี้ไหมสีนี้ก็สวยสีนี้ก็สวยนะ คุยกับตัวเองเนี่ยมันจะเป็นชั่วโมงแหละ อยากได้สีอ่อนอ่ะฉันอยากได้สีชมพูไงถ้าสีนี้คงใกล้เคียงสุดแล้วแหละ เอาเป็นว่าเรามาไล่สีกันต่อค่ะ แล้วสีอะไรดีอะคือสีประจำตัวของฉันนะคือสีชมพูไงแต่คือมันก็ไม่ได้อุ๊ย โอ้อุ๊ยตายแล้วเป็นไล่สีอย่างนี้ดูเป็นโคโคมินะ เอาเถอะ จากมิสซิลีกลายเป็นโคโคมิแหละ ตามนี้เนาะเอาแต่ละเอาสวยก็สวยนะแต่วิโรจน์จะเป็นไรเดนโชกุนดีวะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเพิ่มความเข้มก่อนแล้วเราก็ไปหาสีม่วง เนี่ยแหละค่ะอยู่กับสีผมเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงของจริงค่ะ แป๊บนึงนะคะสีม่วงอุ๊ย ไม่เอาอ่ะไม่ดูเป็นท่านไรเดนเลย เอาอันนี้แหละ สีอ่อน สีชมพูเนี่ยสีนี้ก็สวยนะ เข้ากับสีผิวเราด้วย ไงดีวะ เอา เนี่ยตอนนี้สองจิตสองใจระหว่างสีนี้กับสีนี้ เอาสีนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็มาเลือกสีอันนี้กันต่อ วันนี้แหละมึงไม่เสร็จแน่ โอ้ยมันไม่ออกแดงอ่ะ ฟ้าไหมฟ้าก็สวยนะ เออ น้ำเงินนะ น้ำเงินก็สวยนะดูเป็นความจริงดูแบบเป็น ความจริง ความจริงอะความเรียล ดูไม่ พร้อม ดูไม่เฟรช แต่อีดอกสีนี้ก็สวยนะมันแต่มันก็ไม่มันกลมกลืนกับสีผมไปอะ เรื่องเริ่มมากแหละ เนี่ยพอ ไฮไลท์ผมคืออะไรอะ ไฮไลท์ผมคืออะไรอะ โอ๊ยตายแล้วยังจะมีไฮไลท์เพิ่มอีก อ๋อนี่ไง ตายโหง ไม่เสร็จแน่วันนี้ แต่ไฮไลท์มันก็นิดเดียวอะเนี่ยเห็นไหมมันจะตามเส้นผมอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่เสร็จแน่เลยวันนี้กูอ้า นั่นหนึ่งแล้วเราเอา ให้มันเข้ากัน เริ่มจะสีม่วงก็ไปทุกทีแล้วแต่อันนี้ก็สวยแล้วนะ แต่ฉันอยากได้สีชมพูไงแต่มันไม่มีอะโธเราไล่มาสีชมพูแล้วนะเนี่ยเนี่ย มันได้ชมพูแค่เนี้ย โอ้ย ขัดใจฉันกระเทยมาก ไงดีวะเนี่ย แดงไหน อุ๊ยก็ดูเป็นแอเรียลอยู่นะ แดงไหน ขัดจิตกระเทยอะขัดจิตกระเทย เอาสีนี้แล้วกันเนาะสีอ่อน เออ เดี๋ยวไม่เสร็จสักทีไม่ใช่อะไร แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อลุคโดยรวมเนาะ อุ๊ยตาย อุ๊ยชุดนี้ก็น่ารักนะตอแหลดี ตะ นี่มึงเพิ่งหนีรอดจากซอมบี้จริงๆเหรอชุดเนี้ยกูถามจริง โอ้โหไฮเทคไปอีก โอ้ คุณพระช่วย แมนมากแต่ละชุด มันไม่มีแบบชุดกระโปรงมั้งเหรอ นี่ถ้ากูใส่ชุดนี้เข้าไปนะคือตายแน่แต่อันนี้มันคือ preview เนาะเพราะสุดท้ายแล้วชุดล่าสุดของเราก็จะเป็นอีชุดที่มันเป็นแมนนี่ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอานี้แล้วกันเนาะเขาจะดูแบ๊วหน่อย แบ๊วหรือเปล่าก็ไม่รู้ อุตามีแว่นด้วย ส่งเสริมความแบ๊วค่ะคุณ เอาเซ ต้มหูไม่เอาอ่ะต้มหูไม่น่ารักเลย อุ้ย อุ้ยแต่ถ้ามันไม่มีโบมันจะสวยมากเลยนะ ไงดีอ่ะ สีนี้ผมเนี่ยสวยละชอบ พื้นหลังเป็นสีชมพูถูกต้อง น่ารักมากค่ะลูกสาวแม่ แต่เราเปลี่ยนทรงผมก่อนแป๊บนึง เปลี่ยนใจแล้ว เอ้ยตายแล้วมันเข้ากว่าหรือเปล่าเห็นไหม อุ้ย โอ้ my gosh อีดอกสวยเลย เนี่ยแหละ เจ้าหญิงมากค่ะลูกสาว แต่ว่าชุดมันแบบ ชุดมันไม่สมควรรอดจาก มันเพิ่งเกิดเหตุซอมบี้นะมึงช่วยเลือกชุดมาแต่ละชุดเนี่ย เอาให้มันเข้ากับสถานการณ์หน่อยได้ไหมฮะ เอ้ย เอาแว่นใส่แว่น เนี่ยแหละ สวยงามมาก ปรบมือ เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตแคปสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าลูกสาวสวยมาก เราซูมหน้าใกล้ๆได้ไหม แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอแคปรูปก่อน แคปสีสัตว์ แคปเซ แคปยัง อุ้ยตายแล้วแคปแล้วตายแล้วไปด่า AI มัน <laughs> อุ้ยตายแล้ว ลูกสาวฉันนี่สวยจริงๆ มองกล้องสิลูก เอ้ยมัดผมก็สวยนะ ไม่เอาอะเราเน้นสยายผมค่ะ เราเน้นความสวย เราเน้นขายสวยนะคะ งดขายขำบันทึกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไป react post ก่อน เพราะว่าวันนี้นะคะ ลูกสาวฉันนี่คือสวยงามมาก ลูก เลิศค่ะลูกสาวแม่ สวยมาสวยขนาดไหนแมวยังต้องดันออกอีสัตว์ innocent มากกับลูกสาว อ่ะอีดอกทำตัวเหมือนโลกนี้ ทำตัวเหมือน ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ซอมบี้นะคะ เหมือนเป็นคนไม่ค่อยกินอะไร อ้าวไปกันขนาดหุ่นเหรอ เหมือนคนไม่ค่อยกินอะไรเหมือนไม่มีเหมือนที่บ้านไม่มีข้าวกินเอาวันนี้บันทึกก่อนอันดับแรก บันทึกไฟล์ก่อนค่ะ แล้วก็โหลด ปัจจุบันเข้าข้อมูลคลาสโหลดก่อนเลยค่ะเพราะเดี๋ยวถ้า preview หายนี่คือดิฉันต้องมาแต่งหน้าให้พวกคุณใหม่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราซ่อน AI ก่อนอุ้ยตายแล้วมันซ่อน AI ได้ด้วย ซ่อน AI ก่อนนะคะเดี๋ยวขอแคปรูปใหม่ก่อนลูกสาวฉันสวยปะล่ะ เนี่ยดูเถอะ แต่ว่าเราแต่งหน้าเบาๆพอเพราะเนื่องจากว่าเราเป็น natural looks ภาพมันเคลื่อนไหวตามไอ้นี้ด้วยอ่ะ อุ้ยไม่ใช่อะไรของมึงเนี่ย ภาพมันเคลื่อนไหวตาม ไอ้นี่ด้วยอ่ะสมจริงเหมือนกันนะเนี่ยเห็นปะ สายคล้องแว่นอ่ะแล้วก็ผมอ่ะโอ้ อีดอกเล่นในมือถือนี่คือโทรศัพท์ระเบิดนะคะ ดูเถอะ ภาพสวยขนาดโอเคเดี๋ยวเราสร้างเสร็จแล้วไปไหนต่อเกมเปิดที่จริงวันพรุ่งนี้ <laughs> บ่าย 2นะคะ สร้างเสร็จสมบูรณ์ตัวละครที่ถูกสร้างไว้จะถูกใช้โดยอัตโนมัติเมื่อผู้เล่นล็อกอินวันที่ 29 เกมที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการอ๋อโอเค บันทึกก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคค่ะคุณเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่งหลังพรุ่งนี้เนาะสำหรับตอนที่ในตอนที่เกมเปิดOpen Beta ของจริงแล้วและดิฉันจะมาจำลองชีวิตเหตุการณ์ในวันที่ สิ้นโลกให้ดูค่ะ และก็ประกาศตรงนี้นะคะว่าหาเพื่อนเล่นค่ะใครสนใจมาแบกกระเทยนะคะก็มาได้นะคะ <laughs> เจอกันพรุ่งนี้ใหม่นะคะยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะคะคุณบ๊ายบาย